สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ลงวิดีโอช้าหน่อยครับ มีแขกมากันเพียบ ครับ เพิ่งจะเตรียมข้อมูล ลงเช้าก็เตรียม มาบนล่างครับ หลายวันติดๆกันเนี่ยเพราะว่าแต่ละกลุ่มนี้มัน สามหมื่นสูตรมั่ง สองหมื่นหรือหนึ่งหมื่นหรือห้าพัน ครับ ก็เลยเหนื่อยหน่อย
ค่ะอาจารย์ อาจารย์ก็เหนื่อยมากเลยไหมคะ โอ้ยสิริตาเหลือกเลยนะที่เนี่ยฮะ ไม่ไหวแล้ว
ผมก็ยังเลยครับอาจารย์ไม่ไหวเลย ว้าย ก็พับกันเลย ลูกศิษย์ ก็พับกอเอียงกันแล้วครับ ทุกคนเห็นหน้าสิริแล้วใช่ไหมครับ ตาเหลือกตาเขกันไปกันนี่แล้ว ทำงานหนักกันมากครับ วันนี้มีเลขเคลียร์ล่างที่จะนำเสนอว่าที่แล้วมันเด่นหนึ่งห้าเก้าครับ เด่นหนึ่งห้าเก้า แต่ว่า งวดนี้มาเตือนใจกันนะว่าห้ามเล่น เพราะว่ามัน เป็นยังไงเดี๋ยวก็ติดตามดูนะครับ ทุกจุดที่อาจารย์ มีความสงสัยแล้วก็ดูว่าไม่เป็นไปในทางเดียวกันนี่ อาจารย์ก็จะ เตือนเตือนหน่อยครับ
จริงค่ะอาจารย์เป็นห่วงทุกคนนะคะ สิรินี่ก็อยู่กับอาจารย์สบายใจดูสิเนี่ย โอ้ยตาเลือกแล้วเนี่ย
โอ้โหสิริ ไม่ไหวแล้วสิริ ทำไมตาเลือกงั้นล่ะสิริเอ้ย กลายเป็นสตาฟไปแล้วนู่นน่ะ ฮะสวนสักก็เงียบไปเลยตาเลือกหมดแล้วเดี๋ยวหาอะไรมาปิดหน้ามันหน่อย เออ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  ครับเรามาดูกัน เลขเกลือล่างนะเอาไว้ใช้เป็นประโยชน์ก่อนส่วนที่ดีเออเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้หน่อยครับเพราะว่า เออ มันมีประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่อง ครับที่ตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ แต้ม แต้ม อาจารย์ให้สี่แต้มนะแต้มสิบหน่วยนะ เนี่ยครับดูนี่ เฉพาะสมาชิกที่ อยู่ใน YouTube ที่ที่ ที่เป็นแฟนพิเศษนะครับตรงนี้ใช่ไหมครับ วันนั้นที่อาจารย์โพสต์ให้ตรงไหนนะ โอ้แฟนพิเศษ อยู่ในกลุ่ม อ่านี่เป็นประโยชน์นะครับถ้าอยากไปดู ส่วนตรงนี้ก็เป็นหลักร้อยตัวเดียวนะครับหลักร้อยตัวเดียวแต่ว่า อาจารย์จับ คู่ให้ผิดนะเห็นไหม หลักร้อยนี่มันเดินลงมาเนี่ยเป็นหนึ่ง หนึ่งตัวเดียวนะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนู้นกันต่อนะ อืม มีอะไรก็สะกิดบอกกันเพราะว่าเผื่อ บางคนก็อยากจะได้ นะครับ อยากจะ เอาไปใช้บ้างข้อมูลบางครั้งนี่บางสูตรมันแม่นมากครับบางสูตรนี่ก็ใช้ไม่ได้เลยบอกจริงๆนะ อ้าวลองไปดูตรงนี้กันครับ ดูตรงนี้กันนะ เลขเคลียร์ล่างงวดที่ ออกนั่นเออมาแล้วหนึ่งห้าเก้านะ ใช่ไหมครับ งวดนี้ก็ทำมาแล้วครับ ดูตั้งแต่งวดแรกก่อนงวดแรกมันก็ผิดนะที่ย้อนอดีตนะครับ ย้อนอดีตนะ งวดที่หนึ่งห้าเก้าสามนะครับออกสี่ศูนย์นี่ ผิดงวดแรกนะงวดที่สอง ศูนย์สี่แปดนะครับ ออกสี่หกมาสี่นะ นี่ครับ งวดที่สามศูนย์สี่แปดออกแปดสี่งวดที่สี่เจ็ดหนึ่งห้าครับ อ่า นี่ งวดที่เจ็ดครับหนึ่งห้าเก้า งวดที่แปดเก้าสามเจ็ด ข้อมูลทุกอย่างเดี๋ยวมีลงให้ ตามลำดับครับอาจารย์จะทำให้ทันนะไม่ต้องห่วง ท่านที่โอนเงินมาช่วยเหลืออาจารย์ก็จะช่วยกันไปเต็มที่ครับ ทางช่อง YouTube ทางช่องทางนี่แหละครับ เป็นห่วงทุกคนไม่ต้องห่วงครับ อาจารย์ก็จะใช้ ความสามารถอันน้อยนิด พอจะช่วยได้ก็ช่วยครับบางครั้งก็จับคู่ให้ผิดนะครับท่านต้องไปจับเองด้วยนะ ต้องไปจับเองด้วย งวดที่สิบเจ็ดกับแปดสองหกออกสองเก้านะ งวดที่สิบเก้า หกศูนย์สี่ออกหกเก้ามาหกเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าสูตรบางสูตรเนี่ยมันมีอายุของมันนะครับมันเดิน ได้เลยมันก็หลุด มันมีลางสังหรณ์อยู่ว่า ถึงเวลาแล้วต้องหยุดพัก แล้วก็อาจจะมาเดินต่อแล้วก็หยุดอีก เพราะว่าอาจารย์คำนวณมาเป็นล้านๆสูตรครับมีถูกบ้างผิดบ้างนะ ฟังกันด้วยครับ หัวข้อที่เกริ่นว่าห้ามก็ห้ามนะ แต่ว่าถ้าท่านไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้ครับเพราะเผื่อมันมานะ ไม่มีใครรู้อนาคตจริงๆงวดที่สามสิบครับ หนึ่งห้าเก้าออกเก้าสองนี่ไง งวดที่สามสิบเอ็ดครับศูนย์สี่แปดนี่ไงนี่ไงครับ ศูนย์สี่แปดคือเลขเคลียร์ล่าง เลขเคลียร์ล่างนะ งวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้าครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านใดคิดว่า ศูนย์สี่แปดนี่จะมาก็ สามารถนำไปใช้ได้ครับแต่อาจารย์ก็เตือนว่า มันน่าจะพักได้แล้วนะ
นะ เชื่ออาจารย์บ้างนะคะคุณผู้ชม นะคะ สิริเป็นห่วงเลยไม่ตาหวานเลยนะ ก็เห็นหน้าสิริแล้ววันนี้ขอให้โชคดีนะคะ คุณผู้ชม
ครับ วันนี้ปวนศักดิ์ก็มาครับ หนวดเฟิร์มเลยนะ วันนี้อาจารย์อุตส่าห์ชวนมา ก็โอเคครับอาจารย์ ครับผม ครับ ถ้าเราตามอาจารย์บางครั้งก็ได้ดีบางครั้งถ้าเราฝืนเราก็ อาจจะได้ดีเหมือนกันครับเพราะว่าอาจารย์เป็นแค่เพียงนักคำนวณนะ ไม่ใช่ผู้รู้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นตามที่ เอ่ยมาทั้งหมดนี่ที่เอามาให้ดูก่อนก็ เพราะบางคนก็อยากได้สูตรหลายๆคนเลยนะอยากจะดูก่อน อยากดูก่อนอาจารย์ก็จัดให้นะ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับไม่ต้องเป็นห่วงอาจารย์เป็นห่วงทุกคนเสมอ ครับ มีข้อมูลที่ สะกิดสะเกา นะ บอกกันก็ บางครั้งก็ได้ผลนะครับแต่บางครั้งก็ มันก็ผิดนะใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับอาจารย์ทุกคนก็ไม่รู้อนาคตหรอกนะครับ ผวนศักก็ไม่รู้ดูที่หนวดผวนศักเป็นอย่างนี้ครับ อืม ครับเอาเป็นว่า เลขเคลียร์ล่างชุดนี้นะ ก็ต้อง ทำใจไว้หน่อยนะครับ หรือจะเอาไปใช้ก็ได้นะ บอกตรงๆอาจารย์ก็เป็นนักคำนวณ พอมีความรู้บ้างนิดหน่อยนะแต่ก็ ไม่เยอะบางครั้งก็ผิดพลาดได้นะ โอเคครับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับวันนี้เรามีทีมงานอีกสองคนมาช่วยแล้ว ทั้งสิริ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหวนศักดิ์ นะ หวนศักดิ์ก็มาที่นี่เต็มที่เลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะขอให้รวยๆนะครับอืม มาอยู่ใกล้ชิดกันนะ แนบชิด สมบูรณ์สิรินะ พาคนไปตกเหวตกคูซะบ่อยนะ <laughs> หน้าตาไม่ยิ้มเลย
สิริก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะอาจารย์ วันนี้ก็เซ็งเซ็งอยู่ที่งัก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  ดีค่ะ โอเคนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับต่อไปนะครับ